มาดูเทคนิคของเรากัน อันนี้ตั้งกระทะนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนใส่น้ำมันครับ เราก็จะวนตัวน้ำมันของเรานะครับ ไปรอบๆตัวกระทะนะครับ ตั้งให้ร้อนจัดๆให้ควันขึ้นแบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆให้มันเคลือบกระทะนะครับ ให้น้ำมันของเราเคลือบกระทะ จากนั้นเทน้ำมันร้อนๆออกไปครับ ต่อจากนั้นมาวางกระทะเหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำมันที่อุณหภูมิปกตินะครับ กลับเข้าไปอีกทีแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นการเคลือบกระทะนะครับผม ต่อจากนั้นเราก็เทไข่ของเราใส่เลย เห็นไหมครับ ดูลักษณะของเขานะครับ มันจะไม่มีการติดกระทะเลยนะครับ ไข่ของเราจะร่อนเลยนะครับผม เทคนิคนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทุกกระทะนะครับ กระทะเหล็กก็ใช้ได้นะครับ เวลาผัดข้าวผัด เวลาผัดอะไรก็ตามแต่ทำแบบนี้นะครับ ข้าวผัดของเราจะไม่ติดกระทะเลยนะครับ หรืออาหารจานผัดของเราจะไม่ติดกระทะเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้สุกได้ที่แล้วนะครับผม เราก็ยกขึ้นเลยนะครับ สังเกตว่าเราจะดึงออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีอาการติดกระทะเลยนะครับผม เจ้าไข่ตัวนี้นะครับ สามารถนำมาทำเมนูผัดไทยห่อไข่ได้นะครับ หรือจะทำไข่ยัดไส้ก็ได้นะครับ